ตอนนี้แหละเราต้องเอาอาหารยัดใส่ปากเขาให้ได้นะคะ นี่กดให้อาหารไปแล้วก็วิ่งหนีนะทุกคน เอาละค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Cha เย็นในเกม ARK Survival Evolved วันนี้นะคะ Cha เย็นจะพาทุกคนนะคะ มาจับไอ้เจ้า Deinosuchus กันอ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะมันมาจาก mod ค่ะ ซึ่ง mod มีชื่อว่า ARK Additions: The Collection ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนอุปกรณ์ในการจับไอ้เจ้า Deinosuchus นะคะก็คือ นี่เลยชุดพรางตัวนะคะจำเป็นที่จะต้องมีมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะจับแบบธรรมดาได้นะทุกคน จับแบบธรรมดาก็คือ จับแบบใช้ลูกดอกธนูยิงนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะจับได้นะคะทุกคน วิธีการจับที่เราจะจับได้นะคะก็คือเราต้องจับ passive เท่านั้นค่ะอ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนเหมือนจะปรับมาใหม่ให้จับแบบ passive ดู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 ทุกคนเราเจอแล้วเราเจอแล้ว นี่ไงชื่อ Deinosuchus นะคะ เวลสามสิบห้าโอ้โห นี่เห็นไหมคะ กล้องก็บอกเลยนะคะว่า tame แบบ passive ไอตัวสีเขียวๆค่ะทุกคน ก็อาหารที่มันชอบที่สุดนะคะ ก็คงเป็น Superior Kibble นะคะทุกคน แต่ว่า Cha เย็นไม่มี Superior Kibble นะคะ Cha เย็นก็จะใช้เป็นเนื้อน่องนะคะ ซึ่ง Cha เย็นนะคะจะเอาเนื้อน่องไว้ที่เลขศูนย์นะคะนี่ แล้วก็จะเข้าไปกด tame แบบ passive นะคะทุกคน ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ตัวที่มันไม่จำเป็นนะคะทุกคน อ่า เราจะมาเคลียร์แบบพวกไดโนเสาร์ที่ไม่จำเป็นนะ แล้วก็การจับแบบ passive นะคะทุกคน มันไม่ใช่แค่ว่าเดินเข้าไปในตัวมันแล้วก็แบบจะวิ่งเข้าไปจับได้ง่ายๆเลยนะทุกคน เราจะต้องรอให้ไอ้เจ้าเข้ตัวนี้นะอ้าปากก่อน พอมันอ้าปากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆย่อง แล้วก็ให้อาหารมันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ไม่มีตัวอะไรมากวนมาแล้วนะคะ มันก็จะอ้าปากแบบนี้นะคะทุกคน คือไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้นะคะ พื้นที่ที่อยู่เนี่ยก็จะอยู่แถวป่าอเมซอนเนาะ นี่โห อาจจะมีหนามแทงหน่อยนะคะทุกคน พื้นที่ที่อยู่เนี่ยก็คือเป็นแบบพวกป่าอเมซอนนะคะทุกคน ก็จะเป็นพวกแม่น้ำป่าอเมซอนเนาะ Cha เย็นก็ต้องรอให้เจ้าตัวนี้นะคะ มันอ้าปากซะก่อน โอ้โห แต่อย่าไปใกล้มันนะ แบบว่าวิ่งเข้ามากัดเลยแหละ โอ้โห โอ้โห เห็นซากไม่ได้เลยนะคะทุกคน มันกัดซากแล้วอะเดี๋ยว Cha เย็นจะอยู่ตรงนี้นะคะ รอให้มันอ้าปากอีกรอบนึง นี่นะคะทุกคน มันอ้าปากเลยนะทุกคน อ่า เราจะย่อง เราจะย่องเข้าไปนะ แล้วเราก็จะ โอ้โห เหมือนต้องย่องไปให้อาหารในปากเลยนะทุกคน นี่ กดตัว E tame นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ มันก็แบบเหมือนยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่า Cha เย็นกำลังให้อาหารมันกินอยู่ เดี๋ยว Cha เย็นจะต้องให้นกไม่ตามก่อนนะคะ แล้วก็รอจังหวะที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มัน มันอ้าปากนะคะทุกคน แล้วก็ย่องไปให้อาหารมันเลยนะ Cha เย็นย้ำอีกรอบนะคะทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมาจากมอดนะคะทุกคน ถ้าได้มาเป็นสัตว์ของ Cha เย็นนี่แบบโอ้โหสนุกเลยละบอกเลยงานนี้สนุกแน่ละ ตอนนี้นะคะไอ้เจ้าตัวนี้ก็กำลังกินซากอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นจะรีบลงจากไอ้ตัวนี้นะแล้วก็ ตั้งไว้นะคะทุกคน เหมือนจะยังไม่สงบนะคะทุกคนเราต้องบินสูงให้เจ้าตัวนี้สงบสติอารมณ์ก่อนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย โอ้โห เมื่อกี้มันงับอะไรก็ไม่รู้ตกใจหมดเลยทุกคนโอ้ย โอ้ย สะดุ้งหมดเลย เดี๋ยวต้องไปอยู่ข้างหลังไอ้เจ้าตัวนี้นะโอ้โหไม่ได้เทมง่ายๆกันเลยนะคะเนี่ยทุกคน และเทมทีเดียวไม่ติดด้วยนะ Cha เย็นไม่มีกิปเปิล ตอนนี้เหมือนไอ้เจ้าเข้มันจะอ้าปากแล้วทุกคน ตอนนี้แหละเราต้องเอาอาหารยัดใส่ปากเขาให้ได้นะคะ นี่กดให้อาหารไปแล้วก็วิ่งหนีนะทุกคน อ่า ตอนนี้นะคะเหมือนจะยังเทมไม่ติดเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคนเหมือนจะให้อีกแค่หนึ่งน่องเท่านั้นอีกแค่หนึ่งน่องเท่านั้นทุกคน ตอนนี้อ้าปากแล้ว ชายินจะบินลงทันไหมเนี่ย แล้วก็กดตัว C นะกดเดินไปก่อนแล้วก็กดตัว C ย่องไปนะคะทุกคน จะได้ไหมจะได้ไหม ได้ โอ้ยเหมือนแบบเหมือนรู้ตัวนะว่า Cha เย็นอยู่แถวนี้นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราอ้าปากอีกรอบนะ ตอนนี้เหมือนแบบสงบมากเลยนะคะทุกคนไม่มีสัตว์มาใกล้เคียงนะคะ สงบมาก นี่อ้าปากแล้วทุกคนอ้าปากแล้ว โอ้โห Cha เย็นจมน้ำ ว้าย มองไม่เห็น นี่นะคะทุกคนเราก็จะกดตัว E เทมไปเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ดี อายได้แล้วทุกคน เขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นวู้ฮู้ ติดแล้วทุกคนเดี๋ยว Cha เย็นนะคะจะเอาโปเกบอล จับไอ้เจ้าตัวนี้นะแล้วก็พามันกลับบ้านนะทุกคนอ่าไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ Cha เย็นก็ได้กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Cha เย็นนะคะจะปล่อยไอ้เจ้าเข้ออกมาเลยนะคะทุกคนนี่ ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นนะคะ จะบอกอานว่าไอ้เจ้าตัวนี้ใช้อานอะไรนะ ก็พิมพ์ชื่อมันไปเลยนะคะ อานนี้นะคะทุกคน Deinosuchus อ่าแล้วก็เรียนรู้ไปนะ เราจะใช้ไฟเบอร์สองร้อยหนังสามร้อยแปดสิบแล้วก็เหล็กห้าสิบนะคะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นต้องขอตัวไปทำก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมา อานของไอ้เจ้าเข้ตัวนี้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องไป craft ในโต๊ะ smithy นะคะทุกคน เราจะ craft ในตัว เพราะว่ามันเป็น mod นะคะทุกคน แล้วก็จะ craft มาเลยนะ นี่อุปกรณ์ของ Cha เย็นก็ครบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาอานเนี่ยไปใส่ไอ้เจ้า Deinosuchus กันดีกว่า Cha เย็นก็ได้อานมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นเนี่ยจะเอาอานนะคะ ใส่ตัวไอ้เจ้าตัวนี้เลย อ่า เดี๋ยวรอเช้ากว่านี้แล้วเราจะมารีวิวไอ้เจ้าตัวนี้กันนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรแล้วก็ใช้ปุ่มอะไรบ้างนะ ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็พอที่จะเช้า เอ้ย ก็เช้าพอนะคะ ที่จะมารีวิวไอ้เจ้าเคตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะขึ้นอานในเจ้าตัวนี้กันเลยนะ อ่า Cha เย็นจะมารีวิวก่อนนะคะ ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถฟาร์มอะไรได้นะคะทุกคนก็มันก็เหมือนสัตว์กินเนื้อทั่วไปนะคะ ที่สามารถที่จะฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังได้นะคะ ทุกคน อ่า ฟาร์มเนื้อน่องได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่พิเศษเลยนะคะ ทุกคนก็คือท่าของไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งแบบว่ามีหลายท่ามากเลยนะคะทุกคน เรากดคลิกตีธรรมดานะคะ อ่า มันก็จะงับแบบนี้นะ เราหันเมาส์ไปทางไหนมันก็จะงับทางนั้นนะคะ ทุกคน อ่า สมมติหันเมาส์ไปทางขวา มันก็จะงับไปทางขวา หันเมาส์ทางซ้ายก็จะงับไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ หันแบบตรงๆก็จะงับแบบตรงๆอย่างนี้นะ อ่า นี่นี่ดูนี่ดูนี่ เงียบ เงียบ อย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็การคลิกขวาเนี่ย ถ้าคลิกธรรมดาเฉยๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าคลิกคลิกขวาค้างไว้แบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นการชาร์จงับนะคะ แล้วเราก็งับแบบนี้ไปเลย พอเราชาร์จครบนะคะ แล้วเราก็งับเนี่ย มันจะทำให้สัตว์ตัวนั้นเนี่ย สัตว์ที่โดนงับเนี่ย เลือดซะเหมือนกับเจ้ากีก้างับเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็กดตัว C นะคะ จะสามารถใช้ใช้ท่าสะบัดหางตีได้นะ นี่ นี่ โอ้โห ปลิวไปนู่นเลยนะทุกคน <laughs> อ่า แล้วก็เวลากด control นะคะ ทุกคน control ปุ่ม control ซ้ายเนาะ มันก็จะคำรามได้นะทุกคน นี่ อ่า ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคำรามได้นะ เวลาอยู่บนบกนะคะ ทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเดินช้ามากๆเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ในน้ำ โอ้โห บอกเลยว่าเร็วกว่าอยู่บนบกเยอะนะคะ ทุกคน อ่า มันก็จะว่ายประมาณนี้นะ ถือว่าเร็วกว่าอยู่บนบกมากเลยนะคะทุกคน ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งในน้ำนะคะทุกคน อ่า เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เก่งในน้ำพอสมควรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคุ้มครองบ้านเราได้นะ อ่า ถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟอื่นเนี่ย แล้วเขามี mod นี้นะคะทุกคน พอเราจับไอ้ตัวนี้ได้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าคนอื่นเนี่ยแทบจะไม่กล้ายุ่งด้วยเลยนะทุกคน อ่า พอคนอื่นไม่ยุ่งด้วยเนี่ย ก็เอาตัวนี้นะคะไปกัดบ้านเขาเลย บอกเลยว่าจับสุดๆ ก็การกด spacebar นะคะทุกคนจะเป็นการหันหน้าตามที่เมาส์อยู่นะคะ สมมติว่าเมาส์เราอยู่ทางขวาอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราก็กด spacebar ค้างไว้นะคะทุกคน อ่า มันจะเป็นการหันไปตามเมาส์นะคะทุกคน อ่า ถ้าเมาส์ไปทางซ้ายนะคะ แล้วเรากด spacebar ค้างไว้ มันก็จะหันไปทางซ้ายนะคะทุกคน อ่า เป็นการหันตามเมาส์นั่นเองนะคะทุกคน และอีกความพิเศษอย่างหนึ่งของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ สามารถที่จะนี่เลย ใช้อาวุธบนหลังได้ โอ้โห บอกเลยว่าเท่ไปอีก
Wow.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบไอ้ตัวนี้หรือเปล่าสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยอยากจับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะทุกคนก็สามารถโหลด mod มาได้เลยนะคะ ชื่อ mod ว่า Addition The Collection นะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวชายเย็นนะคะจะแปะลิงก์ mod ให้นะคะทุกคน แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บที่ชายเย็นได้ค้นหามานะคะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะคะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบไอตัวนี้หรือเปล่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ Cha เย็นจะมารีวิวการจับสัตว์แล้วก็ประโยชน์ของสัตว์อีกนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย Cha เย็นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่ๆทุกคน